เพื่อนบิสฑน์สมณีทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทวันนี้ยังเป็นวันที่23กรกฎาคม2527เป็นตอนที่สามสำหรับวันนี้การบันทึกแล้วก็การบันทึกนี้อย่าลืมว่าผมยังอยู่ในการป่วยไข้วระสมบายอยู่มาก ว่ตอนเช้าหมอมาให้น้ำเกลือหมอเขาก็หาว่าผมไม่พักผมก็ต้องทนให้หมอดุถ้าผมก็ไม่พักจริงๆเพราะผมเองไม่ไว้ใจในชีวิตไม่ทราบว่าชีวิตนี้มันจะตายเมื่อไรก่อนจะตายก็เล่าความเป็นมาสู่กันฟังสยก่อน ว่าประเดี๋ยวเวลาผมตายคนนั้นเขียนประวัติคนนี้เขียนประวัติมันก็อาจจะเขียนไม่เคยถูกในความกระจุงก็จริงก็จริงจริงเขียนมาก็จะเกิดมีนการขัดแย้งก,กันความจริงผมเองผมก็รู้ประวัติผมไม่หมดเหมือนกันมันจําไม่ได้ครับเรื่องมานานมาแล้วอ้เวลาการผ่านมาถึงเจ็ดสิบปี คงจำอะไรไม่ได้ดีบางอย่างน่าจะจำได้ก็จำไม่ได้เขาคุยกันต่อไปก็รองความว่าอารมณ์ที่ท่านฝึกได้แล้วขอเตือนไว้นิดหนึ่งยังไงงแล้วก็หนีนรกกันบรรดาญาติโยมพธะตบริษัทก็เช่นเดียวกันมันจะหนีพ้นหรือไม่พ้นก็พยายามวิ่งหนีเข้าไว้กแล้วกันอันดับแรกอย่าประมาทในชีวิต คิดว่าชีวิตนี้มันจะต้องตายยังไงยังไงเราก็ตายกันแน่ในการที่รงก่อนจะตายยึดพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งเพราะว่าพระพุทธเจ,จ้าทรงตรัสว่าคนนึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวไม่เคยทําบุญกุศลอย่างอื่นตายแล้วไปสวรรค์นับไม่ทวนอย่างน้อยที่สุดดับเพ่งขึ้นสวรรค์ก่อนก็ยังดี ต่อไปสปพรมเป็นนิพพานนั่นก็ว่ากันทีหลังก็ได้ยศสวรรค์เป็นเป้าหมายไว้ก่อนการที่จะไปสวรรค์ได้จริงจังมั่นคงจะไม่ลงอวัยภูมิก็คือทรงสินห้าบริสุทธิ์ <c oughs> สินหานะ้าในจริงๆผมคิดว่าคนจะเป็นบวกก็กมบทสิทธิ์ถ้าเป็นสินหา้าจริงๆจะสร้างความประเทือนใจแก่บคุคคลอื่น การดับหลังตั้งใจไว้เพื่อนิพพานโดยเฉพาะการตั้งใจไว้เพื่อนิพพานนี่ผมเคยถามหลวงพ่อวัดตากน้ำปรษสิเจริญเรีวยกว่าหลวงพ่อสดกันแล้วกันเวลานั้นผมไปหาท่านท่านยังไม่ได้เป็นพระครูยังยังไม่ได้เป็นพระเจ้าขุน <Yeah. S 1> เมื่อท่านเป็นแล้วท่านก็นบอกว่าเขาโขนมาตั้งให้มาสมให้แต่ฉันจะไม่เต้นประามจังหวะของโขน ฉันจะเส้นตามปกติอุทันตามเดิมพระองค์นี้น่ารักมากผมนับถือมากท่านเคยบอกว่าคนอย่าหวังนิพพานผมกว็าถามว่าคนอย่างกับผมจะไปนิพพานเขาได้หรือครับท่านก็บอกว่าเราตั้งใจไว้ก่อนเมื่อคนขึ้นยอดไม้เพื่อขึ้งต้นไม้ตั้งใจว่าเราจะขึ้นให้สุดยอด ถ้าบังเอิญเราตั้งใจขึ้นสุดยอดแรงมันไปไม่ถึงมันก็ไม่ต้องไปถึงกิ่งใดกิ่งหนึ่งเป็นที่พักจนได้ถ้าถ้าเราตั้งใจต่ําดีไม่ดีมันขึ้นไม่ถึงเลยท่านบอกว่าวังนิพพานก็เช่นเดียวกันถ้ากําลังอย่างอ่อนมันก็ไปข้างที่สวรรค์ได้กําลังอย่างกลางไปอย่างกลางแล้วก็ไปข้างที่พรหม ถ้าเราเกิดจิตม่นิยมมนุษยสโลกที่เทวโลกเราพรมโลกคือร่างกายม่นิยมร่างกายในความจริงใจเราก็ไปนิพพานคติของพ่อสดนี่ดีมากกับรรดาท่านพุทธบริษัทและญาติโยมน้อยหลายพยายามปฏิบัติทำตามไม่ถออท่านตัวท่านต,ตายในความดีของท่านยังไม่ตาย <c oughs> ผมยอมรับนักถือองค์นี้ ว่าท่านมีความดีจริงๆวิชาความรู้นี่ผมก็เรียนกับท่านไปเยอะที่นํามาใช้นี่ก็เอาของท่านมาใช้เยอะเหมือนกันว่าท่านก็บอกว่าเป็นของพระพุทธเจ้าแต่ผมไม่ใช่ของท่านก็ตีใครค้นค,นค้ามาเป็นพระองค์แรกที่ทําให้คนมีความเข้าใจเรื่องสวรรค์นรกได้ชัดแจ้งแจ่มใสเรื่องนิพพานด้วยแต่ก็น่าแปลก ลวงพ่อสดกับผมก็คล้ายกันอีอย่างถูกด่าแหลกเหมือนกันดา่าท่านเท่าไรท่านก็ยิ้มตลอดเวลาผมก็เลยจํายิ้มของท่านมาแต่ก็เขาได้โปรดจะมาดา่าต่อหน้าเขาแล้วกันไม่หน้าไม่แน่แกจ,จะยิ้มออกก็ไม่ออกถ้าดา่ารับหลังด่าไปเถอดใดไงก็ด่าไปอย่าเข้ามาดา่าใกล้ๆด่าใกล้ๆไม่ได้ยินไม่เป็นไร ้าด่าให้ได้ยินผมประกาศแล้วนี่ว่าผมไม่ใช่พระอระหันต์ผมไม่ใช่พระอนา,าคามีผมไม่ใช่พระอริยะผมไม่ใช่พระประสงชานผมมีคติอย่างเดียวบทต้องการนิพพานจะไปได้หรือไม่ได้ก็ช่างจะไปได้ก็ต้องการจะไปยังไม่ได้ก็ต้องการว่าใจมันต้องการมาตั้งแต่กําเนิดแล้วก็อยากจะไป ชาตินี้ไปไม่ได้ชาติหน้าก็ไปได้ชาติหน้าไปไม่ได้ชาติโน้นก็ไปได้ก็ที่เวลาเราเกิดมาเพื่อแก่กว่าจะแก่ถึงเจ็ดสิบปีมันใช้เวลานานมากมันก็ยังแก่มาได้ดเรื่องนิพพานาเราไม่ท้อถอยทําไมจะไปไม่ได้ใครพขหาว่าเราไปยังไงก็ช่างเราปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าก็แล้วกันพระพุทธเจ้าสอนคนในทุกคนไปนิพพาน เราก็ต้องการปฏิพันธ์อย่างพุทธเจ้าท่านบอกท่านบอกธรรมะของท่านให้เลือกปฏิบัติที่เห็นว่าคนปฏิบัติไม่ใช่ยกวัฏกบิไม่ใช่นนงสือเล่มใหญ่ๆมาก็ทําอย่างนั้นทุกเพื่อคำไม่ไม่มีผลแล้วขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนและเพื่อนริโสชมันเนจงอย่าทําตนเป็นเป็นเถรไมลานเปล่า คือไปที่ไหนก็คุยฉันเรียนจบเป็นนั่นฉันเรียนทึ่งนี่ฉันเรียนทึ่งโนนไอแค่เรียนเนี่ยมันไม่มีผลหรอกมันต้องปฏิบัติก็คนนี้เขาไม่เรียนเลยเขาปฏิปนิพนธนได้ตั้งเยอะอย่างสมัยพพุทธเจา้าตาสีตาสามมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยแม้แต่พระพุทธเจา้าฟังเทศจบเดียวเขามีความเข้าใจประลุมักผลเป็นพระอารหันต์ พร้อมปริมิธา,านานแล้วตอนนี้ความรู้พุทธศาสนาทุกอย่างเขาเข้าใจหมดที่ความรู้จริงๆมันมาจากผลการปฏิบัติไม่ใช่การเรียนหนังสือโดยเฉพาะที่เรียนหนังสือโดยเฉพาะประกาศตนว่าเป็นผู้นำความดีไปให้แบกความดีไปให้แต่ในที่สุดตัวเองเละเทะเลือกไม่ไหวนับไม่ท้วน ก็รูความว่าอย่าประมาทคนที่เขาเรียนรู้มากเขาดีก็มีขับปฏิบัติจริงก็มีคนที่เรียนรู้มากไม่เอาไหนก็มีคนที่เรียนรู้น้อยมีความปฏิบัติจริงเข้าถึงขั้นสูงสุดก็มีคนที่ไม่เรียนรู้อะไรเลยโลกเกา็มาปฏิบัติเฉยๆได้ผลสูงสุดก็มีกรูความความดีหรือความชั่วมันอยู่ที่ตัวปฏิบัติ ดันั้นขอบรรดาทั้งบริษัทถ้าเรายังไม่ตายก็จงใหญ่ช่วยกันทําบ้านเมืองให้วุ่นวายช่วยกันทาบ้านเมืองให้แบบมีแต่ความสุขคือหนึ่งคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายก่อนจะตายจากความเป็นคนเราต้องเป็นคนดีตายเป็นผีจะได้เป็นผีดีเป็นผีเทวดาเป็นผีพรหมและเป็นผีนิพพาน หลังจากนั้นยึดความยึดความดีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึงแล้วก็ปฏิบัติตนหนึ่งไม่ใจร้ายมีใจเมตตาปราณีไม่ฆ่าใครไม่ทำร้ายใคร <c oughs> ไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อยังไม่คดโกงทรัพย์สมบัติของใครไม่แย่งคนรักของใครซื่อสัตย์สุจริจตต่อคู่ครองนิ่ด้านกาย ด้านวาจาไม่พูดความไม่จริงพูดแต่วาจารจริงไม่พูดคำหยาพูดแต่วาจาไพเราะไม่พูดยโย,ย,ยสงส่งเสริมเขาแตกเล่ากันหรือไม่นินทาเขาพูดแต่วาจารสร้างสรรความสามัคคีไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์วาจาใดาที่เป็นประโยชน์นที่อัราสองฝ่ายเราพูด แล้วก็ไม่ดื่มสุรามีไรกำลังด้านใจไม่คิดจะลักขโมยอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครใจไม่คิดเลยไม่คิดจะวีข้าเกินข่าวเลาประหารใครทำความเห็นให้ถูกว่าอันใดสิ่งใดเป็นตัจใจของความสุขกับเรารับกับเพื่อนรวมโลกเราจะทำอย่างนั้นแค่นี้บ้านเมืองจะมีความสุข ไม่ต้องไปเนื้อการที่รักษาพุทธศาสนาเวลานี้มีข่าวโครงครามโครงครามก็มบอกว่าจะกลัวขุสตียนจะมาแย่งดินแดนพุทธศาสนาไปก็งว่าจะแย่งคนไปไม่ถึงกลัวกลัวทำไมคนของเราเราดีขเข้าไปไม่ได้แต่เราจะกลายเป็นโจรปล้นตัวเองก็แล้วกัน ใน,นก็หมายความผมเห็นว่าวิชาความรู้ที่ผมสอนพวกคริสเขาก็มาิีกันเยอะพวกอิสลามก็มาเรียกันเยอะแล้วก็ถ้าของเขาไม่มีของเรามีถ้าบรรดาเพื่อนที่สูตรสมเด็ทั้งหลายแต่ผมนั้นไม่สามารถนะผมก็ได้แต่ความรู้เป็ดๆแค่นี้แหละความสามารถยิ่งใหญ่จริงจังของผมไม่มี ถ้าทุกคนใช้หลักสูตรของวิชาสามและวิญญาหกไม่ใช้เป็นปกติสมบัพระคารวะต่ผมไม่ไปพูดกเกี่ยวเข็นแบบนั้นหรอกพระก็ไม่ได้เกี่ยวเข็นแต่พูดตามความจริงเพระาะถ้าเราจะอนุรักษ์พระพุทธศาสนาให้พระพุทธศาสนาคงอยู่จริงๆพุทธศาสนาจะคงอยู่ได้เพราะความเดิมใสของคน กะชาวบ้านชาวเมืองมีความเข้าใจในพระพุทธศาสนามีความเลื่อมใสในพระสงฆ์พิสุสวรรณาในพระพุทธศาสนามีความเข้าใจแล้วตายแล้ว,ลวเกิดหรือไม่เกิดสูญหรือไม่สูญ,สญนรกมีจริงไหมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสนรกมีจริงเราอย่าฝืนท่านหาทางแนะน,นำญาติโยมพ,พุทธบริษัทให้เห็นนรกสวรรค์เป็นสุกายเห็นสิ่งต่างได้ดึก ทิฏฐิจุกุยานในหลักสูตวิชาสามให้เข้าใจว่าตายแล้วไม่สูญด้วยกำลังหกปุกเพนิวาสวามัญคือระลึกชาติแค่นี้แหละขอรับเพื่อนที่สุดสมเนีพระพุทธศาสนาไม่ไปไหนถ้านเยนว่าท่านที่สอนเวลานี้นักเจริญกับสำนักกรรมฐานเยอะทุกแห่งเต็มได้วยความเจริญรุ่งเรือง ม้จะอยู่ในป่าในเขาก็ร,ร,ร,รุ่งเรืองเพราะว่าบรรดาญาโยมพระธบริษัทมีความเข้าใจตามความเป็นจริงเห็นจริงเห็นจังตามคําสอนขององค์สมเด็จพร,ระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ท่านคนนั้น,นเป็นเจ้าของถิ่นเป็นเจ้าของสํานักท่านมีความรู้ความสามารถในการแนะนําฉะนั้นคนจะไปหาท่านมาก ถ้าบรรดาพระสงฆ์ทุกท่านที่ท่านบอกว่าท่านจะช่วยการรักษาพุทธศาสนาให้ทรงอยู่ไม่มีใครไปแย่งคนไปจากพุทธศาสนาได้ก็ไม่ต้องไปทะเลาะก,กับเขาเพียงเอาหลักสมวิชาสามและพิญญาหกว้ใช้พอแล้วล้วนแหละแม้แต่แค่ออความรู้เป็ด อย่างผมได้มากระจุงว่าจริงจะเป็นวิชาสามจริงก็ไม่ใช่จะเป็นอภิญญาก็ไม่ใช่อวิญญาไม่ใช่แน่แต่การเตรียมตัวคนิญญาอาจจะมีบ้างมีก็ไปสเก็ดสเจเลยเลยถ้ายังงั้นการไปอเมริกาปีที่สองคือปีพศ .2527 ฝรั่งมาปฏิบัติทำได้กันเยอะครองแคล่วมาก ตอนนี้ก็ต้องขอบใจดกเตอร์ปัญญานุตาไหลเป็นคนสอนกับคุณมีรัเคือพระวีรัตเทวธาสเนงเคยยมริการมาหลายปีเป็นคนสอนเขาพูดภาษาฝรั่งได้ไอผมนั่นไม่ได้สักคำภาษาฝรั่งริงเขาก็ไม่เรียกว่าเจีย๊ยะแต่เจีย๊ยะเขาเรียกได้ไม่รู้เขาพูดยังไงแล้วกินไม่ถูกก็ต้องใช้ภาษาใบากัน เร่อยไระหลังฝรั่งมันฆ่าก็ได้กละเยอะแยะคล่องตัวเขาสอนงั้นแค่สิบนาทีแล้วรึกชาติได้ทันทีนี่ยดับเปิป,ปิญญาลูุตาไหลเธอยังมีชีวิตอยู่ใครสงสัยก็ไปคุยกับเธอแล้วกันเธอเป็นคนสอนถ้าเรื่องการรู้อะไรต่ออะไรเราพิสูจน์กันแล้วฝรั่งคนนั้นไม่รู้เรื่องถามแล้วก็ตอบถูกหมด ไอ้สิ่งที่ถูกไม่ใช่ถูกเฉพาะสิ่งที่เรามองไม่เห็นคือชาติก่อนเขาก็ชาตินี้ชาตินี้เวลานี้อะไรอยู่ที่ไหนเธอตอบได้ท,ทันทีอันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ขึ้นความรู้แต่ความรู้นี่จะยืนยงคงทนได้นานไม่นานเพียงใดก็ขึ้นกับกําลังใจของเธอสำหร,รับผมเองผม,ก,ม,งก,ม,มก,งก็ไม่ยืนยันเหมือนกันจะเผลอลงนะูกก็เปล่าก็ไม่ทราบ วันนี้ช่วยไปนะเวลาหมดไปเกือบยี่สิบนาทีนี่หมดไปสิบเจ็ดนาทีแล้วก็เลยจะขอบ่ายที่เป็นบ้าสุดท้ายสำหรับหนังสือเล่มนี้อันนี้ให้เขาทำเป็นหนังสือด้วยนะแต่หนังสือนี่จะทำเล่มใบโตอย่าบันทึกเป็นเสียงไม่เล่มละสิบคัดเซ่ ถ้าจบสิบก็เสร็จถือว่าหมดเรื่องกันทีเป็นเล่มหนึ่งเล่มแต่ยังไม่จบมันจะมีเรื่อยๆไปยิ่กว่าผมจะเล่าเรื่องไปตั้งถึงตอนทอมพงเกิดน่นถอยหลังลงไปแล้วก็ยังยา,ยาวต่อไปว่าหลังจากที่บันทึกก็ทำหนังสือนี้แล้วได้พบอะไรบ้างจะว่าต่อไปอีกถ้ามีแรงเท่านี้ไม่แน่ ผมไม่ยืนยันเหมือนกันเพราะเวลานี้ผมพูดพดุนอนพูดมันจะพูดไปได้เท่าไรก็ไม่ทราบก็ขอบ้าต่อไปเหลือเวลาอีกสิบนาทีเสร็จเสียสิบนาทีาท <c oughs> บ่าอีกสักคัสเซตหนึ่งคัสเซตนี้ก็เข,ข้าไปคอนหนาและคือว่าขอบ้าเรื่องแผ่นดินไหวไอ้คำว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องพูดกันสั้นๆ เกิดความจริงต้นเหตุแห่งแผ่นดินไหวว่าแผ่นดินไหวเพราะอะไรเมื่อปีพศ .2526 เดินพระสะาคมอาศัยที่ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานที่จังหวัดอเมริกะขอโทษลอดจังหวัดเขา,าแล้วที่ประเทศอเมริกา <c oughs> เธอเดินทางมาศึกษาพระกรรมาฐานที่ประเทศไทยบ้าง ที่ยังไม่มาก็รับเทปบ้างหนังอสืองบางไปฝึกกันกำลังศรัทธาของเธอดีมากผมรักเงินของเธอทีไรกำลังใจก็เต้นต,ตึกตึกทุกทีทั้งนี้พราะอะไรเพราะทราบว่าทุกคนที่ไปประเทศอเมริกาต้องการจะหาเงินห้าทองมาสร้างตัวแต่ทว่าในเมื่อเธอต้องทำบุญ ก็ต้เชือดเนื้อเถือนหนังของเธอเลือดออกโชคสมมติเอาเอามาทำบุญก็เกรงว่าเธอจะลำบากแต่ว่าทุกคนก็พร้อมบอกยอมรับว่าตั้งใจทำบุญจริงก็ดีใจจึยงได้เตือนว่าการทำบุญทำแต่พอควรอย่าให้หนักเกินไปจะเดือดร้อนภายหลังต่อมาเธอขออาสนาไปอเมริกา ใช้เวลาสามปีผมก็มันไม่ค่อยสบายเลยตัดสินใจว่าสองพันห้าร้อยี่สิบหกคุณสภาไปแน่ <c oughs> ตอนนั้นก็ยกขยงกันไปประมาณ 20, ยี่สิบแปดคนอย่างน้อยก็ยังน้อยกาสองพันห้าร้อยียี่สิบเจ็ดนี่เจะได้ย,ยกขยงไปสี่สิบสามคนที่ไปไม่ได้เที่ยวกัน โอกาสจะเที่ยวไม่มีไปมุ่งอย่างเดียวคือธรรมะ <c oughs> รวมความผมตั้งใจเป็ดไปปล่อยที่อเมริกา <c oughs> เป็ดคือผมคือความรู้เป็ดๆ <c oughs> เนี่ยเอาไปปล่อยที่ประเทศอเมริกา <c oughs> การไปปีที่แล้วทัวเขาจัดให้ทัวจัดเขาก็ไปแวะฮ่องกงเออโทษเขาก็ไปแวะฮาวายก่อน นั่งเครื่องไปฮาวายนี่ไม่รู้ว่ามันมืดเมอไรออาชัดจากไทเปค่ําไปสิงคโปร์ก่อนออกจากถึงสิงคโปร์เปลี่ยนเครื่องก็ไปไทเปไทเปรเริ่มค่ําไฟฟ้าสลดสลวออกชัดจากไทเปมุ่งนหน้าตรงไปฮาวาย <c oughs> <c oughs> เครื่องบินไปได้หน่อยเดียว เวลาหยิบนาฬกาขึ้นมาตีสองของประเทศไทยเห็นแสงสว่างมันสอดมาข้างๆเครื่องบินอะไรกันแน่ลองเปิดหน้าตา่างดูแสงพระอาทิตย์ตายจริงนี่มันสว่างนะตีสองแต่เดียวๆเขาอาหารมาเสิร์ฟก็ต้องกินก็ต้องใช้เวลาที่มันสว่างที่ไหนกินที่ไหนเขาเลี้ยงมาอะไรกินที่นั่น จะไปถือว่ายัางตีสองกินยังไงพระพุทธเจ้ามันจะบอกตีสองพระพุทธเจ้าบอกแสงอาทิตย์ขึ้นอารมณ์ที่สองขึ้นแล้วก็กินได้แสงอาทิตย์สว่างเจ้าไม่ช่ตีสองเป็นที่ทลายก็ไม่ทราบก็กินได้พอไปถึงฮาวายขอเล่าลัดลัดเขานำไปพักท,ท,ที่พักที่พักก็สบายมีเป็นหน้าที่ของทัวรจะพาทเที่ยวน่นเที่ยวนี้ วันแรกไปถึงก็งงกันไปหมดคนอื่นงงแล้วไม่งงก็ไม่ราบไอ้กลงคืนมันเริ่มเป็นกลางวันกลาวันเริ่มเป็นกลางคืนชักใหญ่ยุ่งกันใหญ่เพราก็นอนนั่งเสืมกัลเลยอยู่ในห้องพักแต่คนเดียวตอนเย็นดอกเตอร์ปัญญานุตาไหลเธอก็ไปเช่ารถรถเก๋งจะมีเช่าเขาวิ่งเที่ยวเธอถามนุ่พ่อไปไหมเขาก็บอกว่าไป ไปหรือไม่รไปไหนเฮฟเลงเรื่องคึบคึบคึบคึกไปฮาวายอากาศมันดีขน็นาที่นั่งไปก็ถามดรปริญญาว่าเออนี่มันยังไงกันแน่การที่มาครานี้เขาช่วยค่าเครื่องบินเธอเธอก็ไม่รับเอาไปคืนในความจริงไม่ใช่สต,ตังของผมสตังค์เขาญาติโยงแล้วดรปริญารญาในเธอเคยเรียนที่อเมริกา คล่องในประเทศอเมริกามากต้องหาคู่องคล่องไปแล้วก็ได้ประโยชน์ใหญ่จากเธอจริงๆประโยชน์ใหญ่มากการเดินทางก็ดีการพักผ่อนก็อะไรทั้งหมดเป็นภาระของเธอดีจริงๆมาอจะติดต่อการเดินทางไปไหนก็ตามรู้สึกว่าเธอคล่องแต่ทุกคนก็ดีแต่ทุกคนเขาไม่ชินก็ไม่ชินจริงๆก็คุณวิรัต อีกคนหนึ่งเพิ่งกลับมาจากอเมริกาเราจะนั่งกรยอมมียอมปรีมยอมรปรุงอ,อ,อะไรเสรนีก็ไม่ทราบนี่เป็นตุงกระเสนีอันนี้เคยเป็นกงสุนไทยไประจําฮ่องกงก็เข้าใจภาษาต่างประเทศได้ดีก็รองความด้องเติปริยาเธอมีความคล่องตัวมากเธอก็พาไปเที่ยว นั่งไปเราถามว่าเขาให้สตางาค่าเครื่องบินทําไมจะไม่รับเธอก็บอกผมจะไม่ต้องรับแะ่รับหลวงพ่อถ้า่อนหลวงพ่อจะมาเนี่ยฝรั่งมันจ้างผมให้ค้น้าเหตุผลพผ่นดินไหววันมันมาจีกเหตุอะไรเจอธรรมชาติ <c oughs> ให้ธรรมชาติทำยังไงพผ่น,นผดินจึงไหวก็ถามเธอว่าความจริงนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆเหมือนกัน แพื่อนดินไหวพระเจ้าตัดไปแปดอย่างแต่ก่อนฉันธรรมชาติมันมีอยู่แต่ธรรมชาติมันทํายังไงพ่นดินถึงไหวอย่าลืมว่าเผื่อนดินนั้นไม่ใช่กระต๊อบนะครับกระต๊ตอบลมพัดมาไหวได้แพ่นดินมันใหญ่มันหนักหลือเกินมันไหวเพราะอะไรเตอก็บอกว่าเหตุจริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับแต่ว่าข้อมูลละเอียดยังไม่ทราบ คืว่าแผ่นดินเนี่ยมันมีการแยกตัวเป็นร่องภายในแล้วก็มีลมเกิดขึ้นแผ่นดินไหวก็พูดกันในน้อยตอนนี้ไม่ทำอะไรอีก <c oughs> ต่อไปก็คุยเรื่องอื่นไปผมก็ไม่ติดใจเรื่องแผ่นดินไหวมรู้ไปแล้วก็แข่นั้นรู้ไปแล้วผมจะไม่แก่เพก็แก่ทุกวันรู้แล้วผมจะไม่ตายแล้วผมก็ตายผมก็ต้องห่วงผม โหวว่ากำลังใจของผมดีและเลวขนาดไหนไมั่จะไปนรกหรือไปสวรรค์กันแน่แท่นี้เองที่โหนจริงจริงห่วงตัวเองพอหลังจากการเที่ยวแล้วก็ค่ำหน่อยก็กลับยังชอบฮาวายว่าเขามีภูเขาไปนที่อาศัยบ้านเขาปลกูกไหมก็คือไฟฟ้าสว่างเพริบสวยงามมากแล้วหนักใจนิดว่าไอ้คนบนยอดเขาไม่กินน้ำที่ไหน ในกรุงเทพเราอยู่พื้นดินแท้ๆน้ำยังไม่ค่อยจะมีกินไม่ไม่สะดวกแต่นั่นที่ฮาวายไปเกิดไปตั้งบ้านยอดเขาแกก็ต้องกินลมที่ไงอันนี้ผมไม่ทราบแต่เข้าใจว่าฝรั่งเขาไม่กินลมเขาต้องกินน้ำเป็นนะว่าเรื่องนี้ไม่ต้องคิดกลับมาที่ที่พักเห็นในห้องก็มีโทรทัศน์มองดูรายการไม่ร,รายการข่าว ก็เราเปิดโทรทัศน์ดูผมไม่รู้ว่าสาวฝรั่งกับเขาผมเห็นภาพคนนั่งเดาเล่นโกโก้มันเพลินดีพอจบข่าวก็ปิดพอลูกตาผมเวลานี่มันเสียจะแล้วถ้าดูาละครมันมองไม่ค่อยเห็นมันเห็นชัดแต่ข่าวเท่านั้นเองแต่ข่าวนี่เห็นชัดจริงๆก็วรวมความว่ามาถึงการเวลา จะนอนพันนอนลงไปตามปกติของพระเวลายนอนทำยังไงก็ทราบกันอยู่แล้วยังไม่นอนนึกเน้นนอนก็มีสติคล้ายถึงกัน <S <S 1> <S 1> นั่นก็คือทำจิตให้เป็นสุขก่อนพอนอนจับอนาปานุสติเริ่มจับลมพื้นเดี๋ยวให้ใจเข้าไม่ทันให้ใจออก เห็นภาพพระพุทธเจ้าธรรมจีนแดงหงายใ,ใกล้ๆขานาสวยงามมากในภาพทรงแย้มพะโออ์อันในี้ใครจะหาผมบ้าภาพก็ตามใจพระพุทธเจ้าเป็นภาพพระเจ้ามันชอบบ้ถาถ้าบ่ายเห็นพระเจ้าผมอยากบ้าตลอดทุกวินาทีของชีวิตที่ผ่านที่ทรงอยู่แล้วก็ดีนเสียงท่านถาม ว่าเธอสงสัยเรื่องผ่นดินไหวหรือก็กราบทุนให้ทรงทราบว่าสงสัยพระพุทธเจ้าค่ะถ้าบอกว่าสงสัยทำไมจะไม่ถามก็ตอบกับท่านว่า,วาห็นว่ามันเป็นเรื่องของโลกมันเป็นสาระมันเป็นการสารทีท่ธรรมก็ไม่กล้าถามและก็ไม่กล้าจะยุ่งเพียงว่าจิตจะวุ่นวาย <c oughs> แต่ก็บอกไม่เป็นไรมันเป็นสาระไม่ใช่ไรสาระท่านไม่ได้บอกท่านบอกอถ้าอยากจะรู้ก็าตามฉันมาตอนนี้ในเรื่องแวบเดียวลงไปใต้ดินเลยเปเห็นดินมันเป็นร่องใหญ่โอ้โหจะว่าเป็นแม่น้ํานี่ไม่ใช่แล้วบางจุดป็นกว้างแบบทะเลน้อย แค่ทะเลใหญ่ๆเขากว้างเ,าเท่าไรก็ไม่รู้คือศูนย์ที่กว้างที่ห่างจริงๆมันเป็นใหม่ๆบางทีถึงเจ็ดไม่ก็มีกว่าก็มีกว้างมันก็เป็นล่องเลือเ่อยไปผมก็ตามใน,ในความรู้สึก,กว่าตามท่านไปเรื่อยๆเป็นรอบโลกไอร้รอยแตกข้ามดินนี่มันรอบโลกจริงๆแล้วก็นในรอยแตกข้ามดินนี่ มองดูพันดินข้างใต้มันเหมือนกัดินผสมน้ำไปโครนอยู่มันเดือดปุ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 ดก็เลยบอกว่าพันดินจริงๆข้างล่างมันแตกแตกแยกกันอย่างนี้ร่องมันใหญ่มากเพราะความเป็นพันดินไหว้เคดจะเหตุนี้นี่ดรปัญญาเธอพูดไว้ทาท่านี้ผมก็ทิ้งต่งนนี้เมื่อทิ้งต่งนนี้มันก็เป็นพอดีกลับ แล้กลับจากวันนั้นวันนี้ก็ต้องไปเหมือนกันทั้งนี้พราะอะไรเพราะเ,าะเวลาสัญญาณสองเครื่องบอกเวลาปรากฏวันเลิกเถอะเขาต้องขอลาก่อนได้ฟังบาการคัดเสหน้าขอความสุขสวัสด์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดียบรนดาท่้นพุทธศาสน,นิกชนเลือเพื่อนิสุทธสวณรผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี